จุดประสงค์ที่มาแพร่ เพราะว่าแฟนเพจเรียกร้อง จริงๆแล้วเคยมาแพร่หลายครั้ง แต่ถ้าไม่ได้รับการแนะนำสถานที่ต่างๆที่สำคัญ มาเจอแฟนเพจบอกแล้วมาเจอมาประสบเองเนี่ยถือว่าที่สุดค่ะ
มนเมืองแพร่ เชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ปกติน้ำเงี้ยวน้ำใส แล้วก็น้ำย้อยมันไม่เหมือนกันนะ ที่เชียงใหม่จะเป็นน้ำนี่ไง
เมืองแพร่เมืองงามสุขยามครั้งเดียวได้มา ทุกสิ่งที่ตรึงอุรากันได้มาหันษาพาชื่อ
นะคะ
ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงมีจันเจิงป่อใจ แม่ยิงไว้ลายฟ้อนกายลายกูมา เป็น วิถีหมู่เฮาล้านนาเสียงกลองกูจาตีฮับฟ้ายำอัดสะดง สลีล้านนากลองผู้จาเมืองลำปางไก่ขาวเคลางอาลำพางโบราณเมืองสารสนาหีถอยเฮาเน่านานช่วยกันสืบสานมือลูกหลานตีกลองปูจา
ช่อแห่แป้สีเมืองรุ่งเรืองโกสายนครเวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ พิมพ์กีเก่าเล่าตำนานสืบเชื้อวงวานลูกหลานเวียงใจ ไว้สาพญาแสนชัยคนโกใส่น้ำใจงดงามแม่เฮยเมืองสาวงาม ลือนามตำนานพระลอเชิญไปพอทำผานางกอยเชิญแวะมาแพะเมืองผี วัดว่ามีพระบาทเลิศลอยไม้สักเฮามีบ่อน้อยกลางดงดอยน้ำตกเย็นใส แม่โยมไหลเลาะไปเย็นดังใจเฮานี่นอนุ่งสะดอมอมปีใหม่ หดน้ำดำหัวแม่
ขอบคุณชาวเมืองแพร่เจ้าที่ต้อนรับคนเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณจากใจดวงนี้ ขอบคุณที่มีไมตรีให้ฉัน คอยดูแลห่วงกัน ยามใจมันอ่อนล้า
ค่ะรู้ข่าวจากเฟซค่ะมาจากอุดรอยากเจอท่านยิ่งลักษณ์มากท่านนายกอยู่ในดวงใจตลอดค่ะ
ตามมาค่ะ
ตาม
มาจากโคราชเห็นค่ะ ได้มาจากชุมพวงค่ะเรื่อยรู้ข่าวว่ามารีบมาค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
จะโดนอะไรกัน คนรักเยอะ
ไม่มีพวกเธอพวกฉันมีแต่พวกเรา อยากจะเห็นรอยยิ้มจริงใจ น้ำใจกลับมาเหมือนเก่าให้สมกับเราเป็นคนไทยที่รักกัน ไม่คิดแต่แค้นแต่จะแก้ไข มาด้วยใจมุ่งมั่นจากวันนั้น จนวันนี้ ใจมันอยากบอกกับเธอ ขอบคุณจากใจดวงนี้ ขอบคุณที่มีไมตรีให้ฉัน คอยดูแลห่วงกัน ยามใจมันอ่อนล้า ขอบคุณจากใจดวงน้อย ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจฉัน แม้ต้องตายจากกัน ฉัน จะไม่ลืม